เดี๋ยวนี้นะน่าชื่นชมคนทำธุรกิจค้าขายเวลาจะโปรโมทอะไรเขาจะมีไอเดียเก๋ๆกันแบบมาก
ครับ แล้วก็ยิ่งถ้าหากว่าดูแล้วอารมณ์ดีนะยิ้มยิ้มนะ
อืม
คนยิ่งสนใจเป็นพิเศษ
จริงเดี๋ยวนี้มีการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจอ่ะเพื่อที่จะขายของโปรโมทธุรกิจของตัวเองเยอะนะคะ
ฮะ เออ คุณมีไอเดียบ้างไหม
อยากจะทำต้องชวนพี่ก๊อฟไปช่วยโปรโมทนิดนึงทำอะไรดีอะอาหารสุนัขไงที่พี่ก๊อฟจะทำอ่ะ
เหรอ
อ่า
คุณจะหุ้นอีกแล้ว
<laughs> ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
<laughs> เอาสุนัขของเราไปเป็นไปเป็นพรีเซนเตอร์
เออ แล้วคุณมีแมวด้วยนี่เออก็ผสมแมวเข้าไปด้วย
ใช่ไหม มีแมวด้วย อะไรอย่างนี้
ว่าเอออาหารสุนัขอันนี้แมวก็กินได้
มันต้องทับหรอ
<laughs> เอาก็พยายามหาจุดขายให้มันแตกต่างไม่ได้หรอก
นี่ไงหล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 งเอ้าเหรอ
<laughs> อันนี้เขายังไงเขาทำยังไง
เขาทำแบบนี้ไปดูภาพดีกว่าแล้วคนแบบชื่นชมมากกลายเป็นว่าโอ้โหคนพูดถึงเป็นไวรัลเลยค่ะ
ฮะ ครับ
朝着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀，吹着那一地树影温柔摇摆。
คือก่อนหน้านี้
ทำไม ทำไมเขาต้องโบกขนาดนี้อะมิว
จะมีคอนเทนต์
ฮะ
วิ่งตามรถเพื่อขายของ
อ๋อ
ขายเสื้อผ้าบ้างขายอะไรบ้างแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะเขาขายอะไร
ครับครับ พวงหลีดฮะ
เป็นธุรกิจโลงศพและการจัดทำงานศพแบบครบวงจร
อ๋อครบวงจร โอ้ครับครับ
ก็เลยเห็นการวิ่งตามตั้งแต่ต้นแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
รับฉีดยาศพ
โอ้
นี่
แล้วก็แบกไปด้วย
แบกศพเห็นไหม
น่าจะขับหนีอะอย่างเงี้ย <laughs> เออมันต้องขับหนีแล้วล่ะ
<laughs> นำศพ ขึ้นรถ
ฮะ
นี่
เออ
นี่ทำให้หมดเลยนะคะ
เออเออเออ
เป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยทีนี้อ่ะต้องมีอะไรต่อคะงานศพ
มีอะไรอีกอะมีอะไรอีกอะ
ธูปเทียน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เครื่องบูชาต่างๆ
ครับครับ
ต้องมีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีกอะ
โลงศ
โอ
พ้
โอมาอ๋อมาทีละอันนะมาทีละอัน
ใช่ค่ะจะได้รู้ว่างานศพต้องมีอะไรบ้าง
อะไรอะ
อ่ะพวงหรีดใช่ที่เป็นพัดลมทำให้ได้ใช้ประโยชน์เนาะ
พัดลมหลีดเออ ครับ
ไม่สูญเปล่า
เออเออ
นี่เอามีทุกอย่างเลย
โอ้
ร้านนี้นะคะคือร้านดอกไม้น้องดอนตะโกดอกไม้งานศพพวงหรีดหีบศพราชบุรีอยู่ที่ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะนี่คลิปนี้โดนใจชาวเน็ตเป็นกระแสมากในโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
แล้วที่เขาล้มกันเนี่ยเขาล้มจริงนะคะ
ก็ดูพื้นสิหน้าล้มไหมล่ะ
ไม่ได้ทำคอนนี่จังหวะล้มนี่
ดูสิ เออ
เขาล้มจริงอะไรจริงนะคะ
ฮะ
ไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตัน
ก็คงเป็นพนักงานเขาไหมที่ร้านนะเนาะ
ใช่พนักงานของร้าน
ครับ
เล่นจริงเล่นเองเจ็บจริงค่ะ
โอ้
คุณคณิษฐาแสงเขียวอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหรือคุณน้องเป็นเจ้าของร้านนะคะบอกว่าก็ตั้งใจจะโปรโมทร้านก็เห็นใน ติ๊กต็อก คนชอบทำคลิปลักษณะแบบนี้
โอ
วิ่ง้ตามรถ
ครับ
เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าต่างๆหรือว่าธุรกิจอะไรที่ทำอยู่เห็นแล้วเออปกติจะเป็นร้านอาหารเป็นขายเสื้อผ้ายังไม่เคยมีใครทำคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้เพื่อโปรโมทธุรกิจเกี่ยวกับงานศพเลย
อืม โอ้ โอ้โอ้
เลยลองทำดู ก็เลยโอ้ประสบความสำเร็จนะคะถามว่าธุรกิจครบวงจรในการจัดงานศพทำอะไรได้บ้างฉีดยาศพแต่งหน้าศพ
เออครบ
จัดลงศพจัดดอกไม้นี่ค่ะ และ
โอ้
ถ่ายทำกันน่ะ ถ่ายแบบเทคเดียวเลยนะ
ฮะ
ถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงสองชั่วโมง
อ๋อเหรอ
ก็ให้พนักงานในร้านแหละ <laughs> มาช่วยกัน
อ๋อกระจายกันไปแล้วเนาะเธอ่ไปอยู่จุดนี้
ใช
เธอไปอยู่จุดนั้นเดี๋ยวฉันจะขับรถผ่านเงี้ยนะ
ใช่
โอ
อืม
้
one take
โอ้โห สุดยอด
เทคเดียวผ่านอาจจะล้มก็ล้มไปเอาล้มไป
เออ
นี่
เออ
ตอนนี้คนก็ติดต่อเข้าไปเยอะนะคะก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีเป็นการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ เออ เออ
ธุรกิจการจัดงานศพต้องมีเพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะเวลาเกิดความสูญเสียอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม เออ ก็เข้าท่าดี เข้าท่าดี
นะนะ
นะฮะ ไปอีกหนึ่งข่าว ข่าวนี้กลับมาอีกแล้วครับท่าน
ค่ะ
หนีไปไม่จ่ายค่าห้อง แล้วห้องนั้นก็ น่าจะเดาออกใช่ไหมฮะ สภาพมันจะเป็นยังไง อ้าว เชิญชมภาพครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับนะฮะ ทางเพจบ่อวินปลวกแดงนะครับ เขาเอามาโพสต์ไว้ ข้อความก็คือ
โอ้
ตามหาสาวคนงาม หนีค่าห้อง ค่าเช่า ดูสภาพห้องที่ทำเอาไว้ อยู่ได้ยังไงก่อนแบบนี้ แล้วชุดทำงานน่ะ ไม่เอาไปหรอ หรือว่าออกจากงานแล้ว เจ๊เจ้าของห้องบอกว่ามาเอาชุดกลับไปได้นะ เดี๋ยวจะไม่มีชุดไว้ทำงาน เนี่ยฮะ คนก็มาคอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลย บอกว่า อุ๊ย เอาจริง เหรอ ข้องใจตรงไหนรู้ไหม สาวคนงาม
จริงเลยสงสัยว่าเป็นผู้หญิงสวยแล้วอยู่ห้องในสภาพแบบนี้หรอ
ซึ่งเขายืนยันว่าสวยจริงๆด้วย เขาบอกว่าอุ๊ย
อืม
สวยเหรอ แล้วไม่แบบว่าทานโทษห้องมันสกปรกแบบนี้
นั่นน่ะสิ
เขาถามว่าอาบน้ำบ้างหรือเปล่า ทำไมปล่อยได้ขนาดนี้
จริง
แล้วสวยนะ สวยยังไง นะ พยายามขอรูปดูกันนะแต่เขาไม่โพสต์
ค่ะ อ่า
เออ นะฮะ แล้วก็มีคนไปเม้นบอกว่าอย่างเงี้ย มันถึงต้องมีการจ่ายเงินค่าประกันเอาไว้ไง
ใช
เพราะว่าเวลาคุณหนีไปแบบนี้
่
ห้องเขามีปัญหาแบบเนี้ย เขาจะได้หักจากเงินไอ้ค่าประกัน แล้วก็มีคนบอกว่าเอาจริงแล้วเห็นใจพวกเจ้าของห้องเช่านะ
อืม
เพราะว่าถ้าหากว่ามันมีการฟ้องร้องกันเนี่ยฮะ คือมันใช้เวลานานเขาบอกใช้เวลาเป็นปีอ่ะ เกือบปีอ่ะค่าฟ้องร้องจ้างทนายแล้วก็มีหลักหมื่นหลักแสน
อื ม
เขาเลยบอกว่าเอามาโพสต์เอาไว้อย่างนี้ก็ดีเวลาใครก็ตามปล่อยห้องให้เช่าจะได้ มีความละเอียดมากกว่านี้
ค่ะ
ในการคัดเลือกคนแต่ประโยคนี้เอาจริงนะผมจะบอกให้ ก็อย่างที่เขาบอกสวยอ่ะ
อืม
มันก็ดูแล้วมันก็น่าจะสะอาดไง
ใช่ บางทีเราดูไม่รู้หรอก อ้าว เห็นหน้าที่การงานดี
โอ้
หน้าตาดี ดูแต่งกายสะอาดสะอ้าน ใครจะไปคิดใช่ไหมพี่ก๊อฟ
มันคัดยากนะ
อืม
มันคัดยากจริงนะคือไม่รู้อะว่าทานโทษภาษาชาวบ้านจะแผลงฤทธิ์เมื่อไหร่ไม่รู้
จริง แล้วยุคนี้ทำธุรกิจอสังหาริมริมทรัพย์ให้เช่าอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่เสือนอนกินที่มีรายได้สบายๆเหมือนเมื่อก่อนนะ คนเช่าก็ไม่ใช่จะมีนะ
อืม อืม
คนเช่าก็น้อยลง
โอ้โหนี่น่าเห็นใจนะปล่อยไว้แบบนี้ แต่ก็อ่ะมีเงินค่าประกันอยู่ใช่ไหม
อืม
ก็คงต้องหักมาทำความสะอาดห้องนั่นแหละ
ค่ะ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า
อืมไม่รู้
ต้องเนาะ
ไม่รู้เท่าไหร่ด้วย
ต้องทำความสะอาดห้องใหม่รื้อใหม่อะไรใหม่หมด
โอ้
อืม
ฮะ
เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงค่ะ คือจะมีอาชีพนักประดาน้ำงมหาของโบราณใต้น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ อือหือ
มิ้วเคยเจอ เคยมีคนเอามาขายจะแบบเขาจะเจอพวกแบบเหมือนทองเล็กๆอะค่ะเหมือนเป็นเงินสมัยก่อนอะเจอพระเจออะไรในน้ำนะ
เออเออเออ อ่ะอ่ะ ทองเก่า
ของเก่าใช่
โอ้
แล้วคราวนี้ไปงมแล้วเจออะไรรู้ไหม เจอกะโหลกศีรษะมนุษย์
อุ้ยเหรอ
แล้วเป็นสีดำ
อุ้ย
น่าจะเป็นกะโหลกศีรษะของคนสมัยโบราณหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวลองไปดูค่ะ
นี่ครับกำลังจะขึ้นแล้วครับนักประดาน้ำ มาข้างมาข้างเรือแล้วมาข้างเรือแล้ว อุ้ย หัวหัวข้อหัวกะโหลกขอดูหน่อย เจออีกแล้วครับเจอบ่อยมากเลยตรงนี้
มิวเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ เจอบ่อยมากเลยครับตรงนี้เหรอ
เจอบ่อยมาก ใช่ค่ะ
อุ้ย
คือเขาบอกว่าบางทีก็จะเจอโครงกระดูกของ
ครับ
สัตว์ต่างๆบ้าง
ฮะ
บางทีก็เจอโครงกระดูกของมนุษย์ที่น่าจะเป็นของยุคสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยขนาด
โอ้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  ฮะฮะ
แตกต่างจากคนปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
นายฉัตรชัยแก้วประเสริฐอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ อยู่ที่ตำบลคลองสระบัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นนักประดาน้ำงมหาของโบราณอาชีพนี้เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คือเขาก็ไปงมหาของโบราณในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นประจำปรากฏว่าเจอกะโหลกศีรษะมนุษย์สีดำ
อืม
แต่ ไม่แน่ใจนะต้องส่งพิสูจน์อะไรหรือเปล่าว่าเป็นกะโหลกศีรษะจริงไหมหรืออะไรยังไงแล้วทำไมถึงเป็นสีดำ
เออฮะ ผมว่าเขาน่าจะปล่อยลงกลับไปที่เดิมมั้งคงไม่เอาขึ้นมาหรอก
เหรอคะเขากลัวใช่ไหมคะ
อืมอืม ส่วนใหญ่อะที่เคยแบบว่าเคยดูพวกรายการต่างๆมานะเขาก็จะงมขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็เอาวางไปจุดเดิมเขาจะไม่กล้าเอาขึ้น
อืม อ่าน่าจะเป็นอย่างนั้นคือเขาบอกว่ากะโหลกศีรษะมนุษย์ที่เจอเนี่ยค่ะสีดำแล้วก็หนักด้วยนะคะ
เออ
มันวาวแตกต่างจากกะโหลกศีรษะมนุษย์ในปัจจุบันที่จะมีขนาดเล็กเบากว่านี้แล้วก็บางกว่านี้
ฮะ ครับ อืม
แล้วตรงเนี้ยเจอบ่อยอ๋อใช่เหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเขาไม่ค่อยเอากลับขึ้นไปเนาะ
อาเขาไม่เอากลับเขาจะเอาพวกของแค่แบบของมีค่าสมัยก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือกันว่าสมัยก่อนอยุธยาเนี่ยเป็นกรุมหาสมบัติเหมือนกัน
นึก อื ม ใช่ใช
เขาก็จะลงไปงมเนี่ยฮะถ้าเกิดเจอพลอยเจอเพชรอะไรเขาก็ลองไปขายดู
่ มิวก็นึกว่าเขาจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่พวกแบบโบราณวัตถุหรืออะไรแบบเนี้ยมันเยอะใช่ไหม
มันเยอะไง มันเยอะแล้วเขาก็ถือว่าเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเขาตาม
อ๋อเออใช่ใช่จริงจริง
ให้อยู่ตรงนั้นแหละ
จริงและส่วนใหญ่ที่เจอกระดูกช้างก็เจอ
อืม เออ
กระดูกกวางก็เจอ
ฮะ
และบางครั้งดำไป ดำไปดำมาเหมือนมีคนมาจับตัว
อุ้ย
เหมือนมีคนมาดึง
เหรอ
แล้วตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ยจะเป็นบ่อยเลยไม่ค่อยไปดำกันคนเดียวเดี่ยวๆจะต้องไปกันเป็นกลุ่ม
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อืมเขาก็เลยเชื่อแบบนี้ค่ะว่าทุกครั้งที่ดำลงไปแล้วเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอยากจะให้ทำบุญให้หรือเปล่า
ครับ อ่าเป็นไปได้
ดังนั้นทุกครั้งที่เจอไม่ว่าจะเป็นกะโหลกมนุษย์กระดูกสัตว์หรืออะไรต่างๆคนที่เจอก็จะไปทำบุญให้ทุกครั้ง
อ่าอ่าอ่า
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ทุกครั้ง
อ่าเป็นไปได้ไม่งั้นคงไม่เจอพี่เขาหรอกถูกไหม
ใช่เพราะว่ามันไม่ง่ายนะที่จะ
ใช่
ดำลงไปแล้วไปเจออย่างเงี้ยค่ะและทุกครั้งที่เจอมันก็คือความที่ไม่คาดคิดอ่ะก็ไปทำบุญให้ดีกว่า
เออนะครับพี่เขาอายุสี่สิบสี่เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
แค่นี้เหรอคะ
มิวเนี่ยนะเวลาพี่พูดเรื่องเลขอะไรนะจะต้องเงยหน้ามามองตาพี่ตลอดเลยมิวอะ
เปล่าก็ ก็ ก็ถามเฉยๆว่าเหรอคะ
พี่ก็แค่ถามว่าเออพี่เขาอายุเท่านี้ใช่ไหม
อายุสี่สิบสี่ค่ะ
ครับ
ก็เจอเนี่ยวันที่ยี่สิบสามค่ะ
ครับ
กรกฎา
เนี่ยเราเนี่ยนะย้ำคิดย้ำทำนะมิวนะ
บอกให้ <laughs> ใกล้ยังใกล้ยัง
อ่ะพักหน่อยพักหน่อย พักก่อนพักก่อน
เอาเหรอพักก่อน
เดี๋ยวกลับมาครับ